เผือกครับ
ลูกจ๋าค่ะ
คู่เนี้ยก็เหมือนคู่รักทุกคู่ล่ะครับ ที่บางทีชีวิตรักก็มีปัญหา แบบเนี้ย
มันนี้เลยจ้ะเมียจ๋า นั่งนั่งนั่งนี่เป็นไงเขาติดไฟให้ใหม่ตัวเองจะได้แต่งหน้าถนัดถนัดเนาะ
อันไหนไหนลองเปิดซิ
โอ้โห สวยอ่ะน้อง
อย่างนี้ต้องได้รางวัลเนาะ
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
แต่งหน้าใครเขาใช้ไฟเหลือง
เอาก็ ไฟขาวมันไม่เข้ากับบ้านไงก็เหลืองก็แต่งได้มั้ง
ต้องไฟขาว
เข้าใจแล้ว
แก้ด้วยหลอด Lamptan LED รุ่นเปลี่ยนได้สามแสง หรือจะปัญหาเนี่ย
ไปเร็วสายแล้วเนี่ย เอา
ทำไมไม่เปิดไฟ
เปิดทำไมอ่ะมันเปลืองอ่ะ
บ้านมืดตื้อขโมยขึ้นบ้านทำไง
แล้วมาช่วยกันจ่ายค่าไฟไหมล่ะ
ไปเปิดเดี๋ยวนี้
ครับ
เสียเวลาจริงๆ
หมดห่วงถ้ามีหลอด Lamptan LED รุ่นเปิดเองกลางคืนปิดเองกลางวัน อ่ะแล้วปัญหานี้ล่ะ
โอ้โหยุงเยอะเลย
นี่ ไล่ยุงให้ลูกละ
เอาถ้ารักมากก็มาไล่เองมา
ไปดูละครก่อนนะเดี๋ยวมา
จ้ะ ทั้งเมียทั้งหมา
เป็นไงบ้างจ้าพ่อ ยุงหามลูกหมดแล้ว นอนข้างนอกไปเลยนะคืนนี้
หมายถึงลูกใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> หมายถึง
ต้องนี่เลย หลอด Lamptan LED รุ่นไล่ยุงและแมลง นี่ก็ปัญหาเลย
พี่เผือก
อืม
ไฟสว่างมากเลย เขานอนไม่หลับเลยอ่ะ ลุกไปรีหน่อยดิ
ก็ลุกเองดิ อุ้ย จ้ะ
อีกนิดนึงได้ป่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้เดินไปทำไมไม่บอกอ่ะ โอ้ย จ้ะ โอ้แล้วนะ
อืม
ไม่ลุกแล้วนะ
เขาว่าเขานอนไม่หลับแล้วอ่ะ
ฮะ
เขาอ่านหนังสือ ลุกไปเปิดไฟขาวให้หน่อยดิ เปิดเพลงด้วยนะ
เออโอเคไม่ต้องลงต้องนอนมันละ
พรุ่งนี้ลุกไปซื้อชุดโคม Lamptan LED รุ่นใช้มือถือปรับความสว่างสีแสงได้ตามใจ แถมมีลำโพงฟังเพลงด้วยนะ ปัญหานี้ด้วย
พี่เผือก
ครับ
น้ำมะเขือเทศไหมคั้นมาเผื่อ
เฮ้ยไฟดับ พี่เผือกอยู่ไหนอะพี่เผือกมันมืดมากอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่เดิมนั่นแหละยังไม่ต้องเดินนะรู้ว่ากลัวแต่จ้า
กลัวกลัวไม่เอาอะไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย
จ้า นี่ตั้งใจใช่ไหมเนี่ย
แล้วไงไข่เค
ขอแนะนำหลอด Lamptan LED Emergency ทรี in วัน เป็นทั้งหลอดไฟ ไฟฉุกเฉิน และถอดเป็นไฟฉายเพียงใช้นิ้วแตะ ปัญหานี้ก็มา
ลูกจ๋า แม่ลูกจ๋าเขามาค้างบ้านเรากี่วันอะ
อาทิตย์หนึ่ง
จริงๆแม่มานอนนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ แต่
ก็แม่ชอบลุกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน ก็ต้องมีคนคอยเปิดไฟให้
อืมนอนอีกเหรอลูก จ๋า ไปเปิดไฟให้แม่หน่อยเร็วเดี๋ยวห้องน้ำ
ไปสิ
รีบไปจัดหลอด Lamptan LED รุ่นสว่างเองเมื่อพบความเคลื่อนไหวเถอะครับ บางปัญหาก็ไม่อยากให้เกิด
วันนี้ทำอะไรกินน่ะ
มีอะไรกินก็กินกินไปเหอะ
โอ้โห แล้วนี่ปิดแก๊สยังเนี่ย
ปิดแล้วใครจะลืมบ่อยๆ
นั่นไงโอ้โหอะไรเนี่ยเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่าง เอาเอาอะไรพัดออกไปก็ได้เร็วเร็วเร็วโอ้โห ทำอะไรเนี่ย
ปลอดภัยแน่แค่ใช้หลอด Lamptan LED รุ่นส่งเสียงเตือนเมื่อมีควันและแก๊สภายในบ้าน เห็นไหมครับ ทุกปัญหามีทางสว่างด้วยหลากหลายหลอดไฟอินโนเวชันจาก Lamptan
ซื้อที่ไหนอ่ะ
Lamptan Bright Studio ที่เดอะไบรท์พระรามสองโฮมโปร โกลบอลเฮาส์บุญถาวร และร้านค้าใกล้บ้าน
ซื้อมาละ สนุกแน่ ติดตามชมนะครับ